สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว ตามคำขอของ FC ครับ น้องพิมพ์คนสวย กับผู้จัดการวิรุณ แห่งธนาคาร อะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ละ <laughs> จริงๆ เชฟจำได้แต่เชฟไม่พูด เขาอยากทานก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับ เชฟก็จะมาจัดให้เขาหน่อย ก็จะมีหมูสับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ แล้วก็มีเห็ดหอม เชฟใช้เห็ดหอมนะครับ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ถั่วฝักยาว แล้วก็ผงกะหรี่ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกไทย ซอสมะเขือเทศ ชูรส น้ำตาล ซอสพริก แล้วก็รสดี เชฟจะเอาเครื่องพวกนี้นะ เทใส่รวมกันในนี้เลย แล้วเวลาไปผัด เฮ้ย ขาดเนยไปอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเชฟไปหาเนยมาก่อนนะ ขาดเนย เพราะต้องใช้เนยผัด เนยมาแล้วครับ ต้องใช้เนยผัด แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง ผัดกับหมูสับให้หอมๆ อันนี้ <coughs> เชฟเอาเห็ดหอมใส่นะ เพราะเชฟมีเห็ดหอม อันนี้เห็ดหอมนี่ตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ไปผัดให้เกรียมๆ ไปผัดเกรียมๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำผสมหน่อยหนึ่ง คือเชฟจะทำสักจานสองจาน แล้วก็ วันนี้แอดมินไม่อยู่ เชฟก็เลยต้องชิมคนเดียว ทำง่ายๆ ครับ สไตล์เชฟโหน่ง ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาว ขายดีมากครับ เมื่อก่อนทำอยู่ที่ร้านนะครับ ขายดีมาก ผัดใส่เนย เชฟจะทำง่ายๆ นะครับ จะไม่ทำยุ่งยาก เชฟจะทำเหมือนทุกๆ ครั้งอะ ที่ทำให้เพื่อนๆ ดูแล้วก็ง่ายๆ สบายๆ สไตล์เชฟโหน่งครับ เป็นอาหารจานด่วนนะครับ กินตอนกลางวัน ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ เอาละ ตอนนี้ก็เรียบร้อย เชฟหั่นเครื่องมันเรียบร้อยแล้วนะ หั่นถั่ว เห็ดหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศเป็นลูกเต๋า ให้พอขนาด <coughs> เท่าลูกเต๋านะ แล้วก็อันนี้สำคัญสุด น้ำซุป อันนี้เชฟต้มเป็นหม้อใหญ่ๆ เลยนะ ต้มหม้อใหญ่ๆ เลย แล้วก็ปรุงเครื่องให้เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น พอมันเย็นปั๊บ เชฟก็เอาใส่ถุง เป็นถุงๆ อย่างเงี้ย แล้วใส่ในตู้ฟรีซของเชฟไว้ เวลาจะใช้เชฟก็เอามาเป็นถุง แล้วก็เอามาตั้งน้ำซุปนี่ร้อนๆ เอาไว้ทำไอ้มาม่าก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ทำไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยก็เตรียมไว้ง่ายๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ไข่ได้มาละ เดี๋ยวเราจะผสมเครื่องพวกนี้ทั้งหมด ใส่ลงในถ้วยใบนี้นะ เพื่อความง่ายและความสะดวก มาเรามาดูของที่เราจะเตรียมไปผัด ผงชูรส รสดี น้ำตาลทรายแดง ผงกะหรี่ พริกไทย ซอสฝาเขียว ลองทำดูสักครั้งสองครั้งนะ ครั้งที่สามนี่น่าจะอยู่ตัวแล้ว น้ำมันหอย พอเชฟทำง่ายๆ เชฟจะไม่เอาของไอ้พวกนี้ไปยืนอยู่ข้างกระทะ ทำแล้วต้องมาเก็บอีก ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศ หนักซอสหน่อยนะครับ ซอสมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อย ซอสพริกครับนิดหน่อย ตัดเลี่ยนครับ โอเค ตามด้วยน้ำซุปนิดหน่อยก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะคนเครื่องให้นี่ให้เข้ากัน อันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำเปล่าๆ เราเนี่ย แป้งมันครับ โอเค เราเตรียมมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ใจเย็นๆ แป้งมันครับ คนให้มันเข้ากันกับน้ำ อันนี้ซอสครับ ค่อยๆ คนครับ คนให้มันเข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปผัด เพราะตอนนี้มันมาถึงครึ่งทางแล้ว ไม่มีอะไรยากแล้ว ทำไปครับ ใจเย็นๆ สไตล์เชฟโหน่งครับ เดี๋ยวเราต้องคนอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วเราจะค่อยไปผัด ลิ้นเริ่มรัวแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหาน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆ อันนี้ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เชฟก็เอาซีอิ๊วดำใส่ลงไป แล้วก็เอาให้มันเข้ากันเลยนะ ผสมให้มันเข้ากันเลยง่ายๆ ครับ เดี๋ยวผัดลงกระทะก็ผัดโคมเดียวเลย เดี๋ยวไปหาน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆมากินก่อนนะครับ แดดร่มลมตกแล้วครับ ได้เวลาเชฟแล้ว เราเตรียมหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรยากแล้วครับ ตอนนี้ <coughs> ขอโทษครับ ตอนนี้เขาจะมาคั่วกันเนาะ ก็เป็นเวลาดีๆแล้ว แดดร่มลมตก เชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อย สดชื่นหน่อย เดี๋ยวเราจะทอดไข่ดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวเอากระทะให้ร้อนก่อน กระทะร้อนแล้วเราถึงจะเอาทอดไข่ดาวได้ ไม่งั้นไข่ดาวจะติดกระทะนะครับ รอสักครู่ กระทะร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันใส่เลย วันนี้เชฟจะใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ขอบคุณร้านเจ๊โสหมูจุ่มด้วยนะครับ ขอบคุณมาก คลิปที่เอาลงไปต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปลิสโดนลิขสิทธิ์ เชฟเลยต้องตัดออกเกือบ 200 คลิปนะครับ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสับ เอาไข่ค่อนข้างสุกหน่อย สวยงามครับ เชฟจะเอาเป็นไข่ยางมะตูมนะครับ กรอบนอกแล้วครับ ข้างในสุกนิดหน่อยครับผม โอเค ใช้กระทะตัวเดิมนะครับ ระวังนะครับ น้ำมันร้อนๆนะครับ เทน้ำมันออกครับ เหลือน้ำมันนิดหน่อย กระทะร้อนมากเลยนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ผัดไฟแรงนะครับ เขี่ยกระทะ อย่าให้ติดกระทะนะครับ น้ำมันหล่อได้นิดหน่อย เชฟขออภัยนะครับ มือเดียวนะครับ เส้นเกรียมๆนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับ ขอโทษนะครับเสียงดังนิดนึงอย่าให้อันนี้นะครับ เติมน้ำมันได้นิดหน่อยครับ เบาหัวเลยนะครับเพื่อนๆ เยี่ยม ต้องให้เส้นเกรียมแล้วหอมเลยนะครับ สำคัญที่สุดอย่าให้ติดกระทะนะครับ ขออภัยเสียงดังนิดหน่อย โอเค เส้นหอมแล้วครับ โอเคเส้นต้องเกรียมๆนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับ เยี่ยม เรียบร้อยครับเอาใส่จานครับ เยี่ยมเรียบร้อยครับเส้นหอมมากครับ ต่อไปผัดซอสครับ หอมสวยงามครับเส้น กระทะใบเดิมนะครับกระทะที่เราไอผัดก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะครับสังเกตดูกระทะนะครับ มันร่อนจนไม่มีอะไรติดกระทะเลยนะถ้ากระทะร้อน เลยครับ ใส่น้ำมันพืชนิดนึง ใส่น้ำมันพืชน้ำมันหมูครับ หอมหัวใหญ่ครับ ผัดหอมหัวใหญ่กับเนยก่อนนะครับผัดให้หอมนะครับเดี๋ยวค่อยเอาหมูสับใส่นะครับ ดูนะครับกระทะร้อนผลของกระทะร้อนจะไม่มีอะไรติดกระทะเลยนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคหอมหัวใหญ่ได้แล้วหอมหัวใหญ่หอมมีรสชาติละ หมูสับใส่ลงไปเลยครับ หรี่ไฟนิดนึง เพราะว่าต้องเขี่ยให้หมูสับนี่ แตกออกจากกันให้หมดเลยนะครับเอาจนหมูสับนี่ละเอียดหมดเลยนะครับ อย่าให้หมูสับเป็นก้อนนะครับ เร่งไฟครับ จะให้เนื้อหมูสับเข้ากับเนยนะครับ โอเค หมูสับหอมแล้วครับ หมูสับหอมนะครับ อันนี้ก็หอมนะครับ อื้อหือ หอมชื่นใจเลยครับ เครื่องที่เหลือครับ มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว แล้วก็เห็ดหอมนะครับ ลงไปเลยครับ หรี่ไฟลงนิดนึงครับ หรี่ไฟลงแล้วนะครับ คั่วให้หอมครับ ต้องดูอย่าให้ติดกระทะนะครับ อย่าให้มันไปติดกระทะนะครับ ถ้ามีกลิ่นไหม้นี่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เร่งไฟขึ้นมาได้ เชฟเร่งไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดให้มะเขือเทศสุกนะครับ มะเขือเทศสุกสังเกตยังไง มันจะใสๆ ขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีความมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมนะครับ สีสันสวยงามครับ มะเขือเทศสุกแล้วนะครับ ต้องผัดให้มะเขือเทศสุกนะครับ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะมีกลิ่นบูดๆ นะครับ ในตัวมันนะครับ ซอสที่เราผสมไว้นะครับ คนหน่อยครับ ภาษาเชฟเรียกว่าซอสรวมครับ ราดลงไปครับ โอ้ สีสันสวยงามครับ กลิ่นหอมมากครับ น่าทานมากครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาวครับผม สมัยทำร้านอาหารนี่เตรียมไว้นะครับ วันหนึ่งสองสามหม้อนะครับ โอเค สีสันสวยงามครับ เพิ่มความนัว เพิ่มความมีรสชาติ เชฟจะเติมน้ำซุปไปอีกหน่อยนะครับ เร่งไฟครับ เราจะไม่ให้สีถั่วฝักยาวนี่กลายเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเดือดแล้วเราจะใส่แป้งมันเลยนะครับ เดือดแล้วนะครับ เชฟขอหรี่ไฟลงนะครับ ขอชิมรสชาตินิดนึง ตามสไตล์เชฟนะครับ เชฟจะไม่ลวดลายอะไรมากนะครับ เชฟจะชิมกับปากนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้โห รสชาติเด็ดสะระตะ เก็บ อร่อยมาก แป้งมันครับ คนแป้งมัน แป้งมันนะครับ ใส่น้อยๆ ก่อนนะครับ ถ้ามือใหม่นี่ใส่น้อยๆ หน่อย เดี๋ยวมันจะคำนวณอันนี้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวหมูสับเราครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับเห็ดหอมไข่ดาว ชิมอีกนิดนึง ป๊าดติโท แซ่บอีหลีหลายเด้อพี่น้อง ปิดไฟครับ เรียบร้อย โอ้ สีสันน่าทานครับ หอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ดาว ซอส ก๋วยเตี๋ยว จานสวยๆ กับมันพุงกระเทียม มันพุงขอบคุณเจ๊โสด้วยนะครับ เจ๊โสหมูจุ่ม แยกปากแพร่ง กระเทียมจากแม่ลาน้อยครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ น้ำจิ้มแจ่วของเจ๊โสหมูจุ่มนะครับ ฝนตกแรงมากครับเพื่อนๆ โอ้โห น่ากลัวมาก เส้นก๋วยเตี๋ยวเกรียมๆ นะครับ เกรียมๆ หอมๆ หอมๆ จนเกือบไหม้เลยนะครับ น้ำซอสหมูสับครับ โอ้โห หอมมากครับ น่าทานมาก ไม่ได้ทำมาหลายปีนะครับ ขอบคุณเจ๊พิมพ์ ขอบคุณเจ๊พิมพ์ น้องวิรุณ น้องตั้มนะครับ FC ตัวยงนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาไข่ดาวใส่นะครับ เรียบร้อยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาวครับผม สูตรเชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาวครับ ขออภัยเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเสียงฝนเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาว ของเชฟ สวยงามครับ แล้วก็กับแกล้มครับ น้ำกระเจี๊ยบเชฟครับ ฝนตกเสียงดังหน่อยนะครับ ขออภัยเพื่อนๆ นะครับ ไข่ดาวกรอบนอกนะครับ นุ่มในนะครับ ไข่ดาวยางมะตูมสวยงามครับ ชิมด้วยกันครับ ขออภัยเพื่อนๆ ด้วยนะครับ เสียงฝนตกดังไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เพื่อนๆ ต้องเข้าใจนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาว ของน้องพิมพ์ FC น้องพิมพ์ แล้วก็น้องวิรุณ รวมทั้งพี่ตั้มด้วยนะครับ ก็เป็นเมนูอร่อยๆ เป็นอาหารจานด่วน เมื่อก่อนขายดีมาก แล้วอันนี้ก็ขอบคุณเจ๊โสด้วยนะครับ เจ๊โสหมูจุ่ม แยกป่าแพ่งนะครับ ขอบคุณมากครับเจ๊โส ขอบคุณด้วยใจเลยครับ ก็ชื่นใจ เป็นเมนูง่ายๆ นะครับ ที่เชฟทำขายมาก่อน ขายดีมากครับ ก็เป็นหม้อใหญ่ๆ สามสี่หม้อวันหนึ่งอะ ก็เป็นเนื้อสับ หมูสับ ไข่ดาว ก็เป็นเมนูง่ายๆ ครับ ทำให้เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆ จะรำคาญนะครับ เดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปเลย เอาเป็นคลิปหน้า มาเจอกันใหม่ เชฟก็จะทำเป็นอาหารง่ายๆ นะครับ ทำง่ายทานได้ แล้วก็เรื่องเที่ยวนี่เชฟขอแปะไว้ก่อน แปะ ตอนนี้รถก็ซ่อมเสร็จแล้ว เมื่อวานก็เปลี่ยนแบต แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เลยนะครับ ที่ลงคลิปผ่านเฟซนะครับ ก็โดนลิขสิทธิ์ลิสต์นะครับ เชฟก็ลบทิ้งไปเมื่อวานก็เกือบ 300 คลิป ก็มียอดวิวคนดูก็เกือบหลายหมื่นนะครับ แต่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันโดนลิขสิทธิ์ อัดไปหมดเลย เชฟก็ต้องถอนทิ้ง บางคลิปนี่ก็เสียดายนะครับ ยอดวิวคนดู 400 500 แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือมันไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ไปหมดเลยเอาละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรดีๆ อร่อยๆ หรือ FC แนะนำอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดู ทำให้ทานกันง่ายๆ สไตล์เชฟโหน่ง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ โอ้เชฟลืมถ่ายตอนทานให้ดูอ่ะ ก็เลยมาเก็บตกหน่อยนึง ก็เห็นว่ายังไม่ได้ถ่ายเนาะ อร่อยมากโดยเฉพาะใส่เห็ดหอมเนี่ย เพราะมันเป็นเห็ดหอมตุ๋นเนาะ นุ่มมากอร่อยมาก กินชิวๆกับบรรยากาศฝนตก ก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่ดาว ตกกระจุยกระจาย เอาซะฟ้าถล่มดินทลาย แดดเปรี้ยง ลุงมาแล้ว ตกอย่างนี้นี่ ลูกหลานกลับจากโรงเรียนนี่ลำบากเลย ตกสักกระเจิงเลย